ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับกริดไทร์อินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ เป็นของลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นลูกค้าเก่านะที่เคยส่งมาซ่อม ดูประวัติ ที่เคยส่งมาซ่อมนะครับคร่าวๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อราวๆ พฤศจิกาปี 23 นะฮะ ก็ตอนนั้น ที่ส่งมาซ่อมเครื่องก็เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ซ่อมไปก็กลับไปใช้งานได้24 25ประมาณ2ปีเนาะ ราวๆนี้นะครับ ลูกค้าส่งกลับมาซ่อม ด้วยอาการเปิดไม่ติดนะฮะตรวจเช็ค เบื้องต้นก็ มีการช็อตอยู่ทางฝั่ง converter นะครับแต่ตัวขั้วเนี่ยมันมาอย่างนี้เลยเนาะดูจากสภาพแล้วมันน่าจะเสียหายมานานแล้วนะฮะอยู่ในสภาพนี้ นะครับ โดนกระแทกเนาะไม่รู้ว่า ไม่ใช่ครั้งนี้เนาะไม่น่าจะใช้ครั้งนี้ที่ลูกค้าส่งมาน่าจะกระแทก มาก่อนหน้านี้ ไม่แน่ใจว่า จากครั้งก่อนที่ผมส่งกลับไปหรือเปล่าแล้วมันกระแทกเสียหายแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นมานานแล้วแหละพอดูจากร่องรอยมันมีฟงมีฝุ่น ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนขั้วด้วยเนาะ นะครับขั้วทั้งสองอันเลยเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าขั้วบวกมันแตกไปแล้วนะครับ ขั้วลบก็แตกแต่ว่ายังไม่หลุดเป็นชิ้นๆเนาะ อันนี้ขั้วต้องเปลี่ยนส่วนตัวเครื่องช็อต นะครับเดี๋ยวต้องแกะออกมา ตรวจเช็คนะครับ น่าจะ มีการช็อตอยู่ทางฝั่ง converter นะฮะ MOSFET ทางฝั่ง converter น่าจะช็อตนะครับก็เดี๋ยวแกะตรวจซ่อมกันเลย เปิดฝาออกมาภายในเครื่องก็มีฝุ่น ค่อนข้าง เยอะเลยนะ ลูกค้าใช้งานก็ ต้อง หมั่น ตรวจเช็ค ถอดออกมาเป่าฝุ่นบ้างนะครับตัวเครื่องสภาพเครื่องเหมือนโดนน้ำด้วยนะ มีคราบน้ำอยู่บริเวณนี้ นะครับ ตัว capacitor ทางฝั่ง DC แตกหมดเลยนะครับ4ตัว เห็นไหมฮะ เนี่ยครับมีรอยไอ้คราบไอ้น้ำยาที่มันแตกพุ่งออกมาติด ตัวฝา ก็ลูกค้าเขาแจ้งมาแบบนี้ก็คือ ตัวเครื่องเนี่ย เดิมเขามีอยู่3แผงนะครับ3แผง ขนานกัน เขาก็บอกว่าใช้ดี มาตลอดไม่มีปัญหาใดๆแต่ทีนี้ไอ้3แผงที่เขาใช้อยู่เนี่ย เอาไป ใช้กับบ่อบาดาลคือเอาไปใช้กับปั๊มบ่อบาดาลนะครับก็เลยซื้อแผงใหม่มาใช้เป็นแผง600วัตต์นะฮะ ก็เลยมีปัญหา นะครับทีนี้ ไอ้แผง600วัตต์เนี่ย ผมเข้าใจว่าแรงดัน VOC อ่ะมันน่าจะเกินนะ แรงดันโวลต์ลอยของแผงอะครับต้องตรวจเช็คดูด้วยน่าจะเกินเนี่ยถ้าไม่เกิน C ตัว capacitor ก็คงไม่ระเบิดนะอันนี้ถือว่าเป็นมันแตกออกนะ ก็คือระเบิดออกมา คือตัวหัวมันแตกทุกตัวเลยนะครับคือไฟเกินนะครับ ไฟเกินนะ ใช้ไม่ได้นะครับไอ้แผง600วัตต์เนี่ย ไม่รู้ว่าลูกค้าซื้อมากี่แผง แผงเนี่ยต้องต่อขนานกันนะลูกค้าเขาถามว่ามันต้องขนานด้วยนุกรมแผงต้องต่อขนานเนาะแต่ทีนี้แผง600วัตต์เนี่ย แรงดัน VOC มันเกิน50โวลต์หรือเปล่าต้องลองดูถ้าเกินใช้ไม่ได้นะครับ เพราะในลักษณะเนี่ยไฟเกินแน่นอนคาปาระเบิดนะทำให้ไฟเกินแล้ว MOSFET ช็อตด้วยนะครับตัวเครื่องมันรับได้แค่50โวลต์ นะครับ22ถึง50โวลต์ ถ้าเกินนี้มีปัญหานะครับ อันนี้น่าจะเกินเยอะด้วยถ้าเกินถ้ามันอยู่ในช่วง50 55โวลต์เนี่ย ตัวเครื่อง ตัว capacitor ยังรับได้อันนี้ capacitor แตกเนี่ยแสดงว่ามันเกิน50โวลต์ไปเยอะอาจจะ60โวลต์หรือเท่าไหร่อันนี้ลูกค้า ต้องเช็คแรงดันของแผงดูดีๆนะครับมันใช้ เอาไปใช้กับแผงตัวนี้ไม่ได้ นะเดี๋ยวซ่อมไปแล้วห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะลองเช็คแรงดันก่อนว่าวัดแรงดันจากแผงดูก่อนว่า มันเกิน50โวลต์หรือเปล่า แรงดันไม่ควรเกิน50โวลต์นะครับอยู่ในช่วง40ถึง45โวลต์ กำลังดีไม่เกินนี้นะครับอย่าเกินนี้ ถ้าเกินมันรับไม่ได้เครื่องมันรับไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผม เอาไปทำความสะอาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถอดบอร์ดออกมา เปลี่ยน capacitor นะครับเปลี่ยน MOSFET ที่มันช็อตเนาะ อันนี้เปลี่ยนขั้วอีกต่างหากนะอันนี้ <laughs> ตัวนี้น่าจะโดน หลายบาทอยู่นะครับเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะฮะเสียหายหลายอย่างเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกับครั้งก่อนที่ส่งมาซ่อมหรือเปล่าครั้งก่อนก็โดนไปหลายบาทอยู่เพราะว่ามันเสียหายเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปจัดการก่อนนะครับ ครับตัวเครื่อง ตรวจเช็คแล้ว MOSFET ไม่ช็อตนะฮะ MOSFET converter ไม่ช็อต ที่ช็อตคือตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุ ไม่รู้ว่าอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันช็อต นะครับตอนนี้ถอดตัวเก็บประจุออกแล้ว จ่ายไฟ เข้าที่ตัวเครื่องนะครับเครื่องเปิดติดปกติ ส่วนทางฝั่ง AC ฟิวขาดนะครับ ฟิวทางฝั่ง AC ขาดแต่ MOSFET ไม่ช็อตนะ มันมีรอยช็อตอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามันโดนอะไรหรือตัวอะไรเข้าไปช็อตหรือว่าโดนน้ำแล้วช็อตนะทำให้ฟิวขาดนะครับ มีรอยช็อตไม่รู้ว่าลายปริ้นขาดด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะฮะก็ เดี๋ยว เอาตัวเก็บประจุตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วเช็ค ตรงจุดนี้แล้วใส่ฟิวส์นะครับแล้วเดี๋ยวมา test เครื่องกัน ครับก็เปลี่ยนตัวเก็บประจุ ตัวใหม่ทั้ง4ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนฟิวส์ ที่มันขาดแล้วก็ตรงบริเวณนี้ที่มีการช็อต นะครับลายปริ้นขาดก็ทำการต่อ ลายปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนขั้ว DC Input นะเรียบร้อย ตอนนี้จ่ายไฟ DC เข้าที่ตัวเครื่องนะครับเครื่องก็เปิดติดแล้ว เนี่ยเดี๋ยว ทดสอบเบื้องต้นดูนะครับว่าตัวเครื่อง ผลิตไฟออกมาได้ปกติหรือเปล่านะครับ จ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องนะไฟเข้าแล้ว เปิดสวิตช์รันเครื่อง เครื่องรันแล้วจะดูกำลังวัตต์นะครับ ผม limit กระแสไว้3แอมป์ต้องได้อยู่ที่ราวๆ100วัตต์106วัตต์นะฮะ สูงสุดอยู่ที่106วัตต์ ก็แสดงว่า เครื่อง ทำงานได้ปกตินะครับผลิตไฟออกมาปกติแล้ว ดูอีกรอบหนึ่งดูมันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะฮะต้องอยู่ราวๆ100วัตต์นะครับ105 107วัตต์ โอเคนะครับตัวเครื่อง ทำงานได้ปกติ ก็ เดี๋ยว ประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวมาเทสที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่า ครับก็ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ครับกระแสที่ 18 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์นะครับถ้าตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์นะครับตัวเครื่องเริ่ม run เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์ถึงจะถือว่าปกติ 595นะครับ เดี๋ยวรอมันรันขึ้นมาอีกรอบนะ610 วัตต์นะครับ สูงสุด 611 วัตต์ ครับ ก็ ตัวกริดไทร์อินเวอร์เตอร์ผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์ นะครับ ก็แสดงว่า ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ก็สรุป การซ่อมนะครับ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้อาการ ที่มานะฮะคือเปิดไม่ติดนะครับ สาเหตุมาจากตัวเก็บประจุ มันมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตเนาะ ตัวเก็บประจุทั้ง4ตัวเนี่ยมีอาการคือ มันแตกมันระเบิด เรียกว่ามันระเบิดแล้วกันหัวมันระเบิดออกนะครับ เนื่องจากไฟเกิน นะสาเหตุเนี่ยต้นเหตุที่ทำให้ มันระเบิดเนี่ยจากแรงดันไฟแผงเกินเนาะ นะครับ ก็เลยทำให้ตัวเก็บประจุระเบิดแล้วมี บางตัวที่มันช็อตก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ทางฝั่ง AC เนี่ยมันมีลายปริ้นนะฮะลายปริ้นช็อต จนฟิวส์ขาดเนาะก็ทำการ ต่อลายปริ้นนะครับเปลี่ยนฟิวส์ แล้วก็ ตรงขั้ว DC input นะครับมันแตก จากการกระแทกจากการขนส่งหรืออะไรอันนี้ไม่ทราบ นะครับก็จากการเปลี่ยนตัวขั้ว นะครับเปลี่ยนตัวขั้ว DC input ด้วยนะตัวนี้ก็เปลี่ยน C นะครับเปลี่ยน C 4 ตัวเปลี่ยนขั้ว DC input เปลี่ยนแก้ไขลายปริ้นเปลี่ยนฟิวส์นะฮะก็หลายอย่างอยู่นะครับตอนนี้ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะฮะ ก็ลูกค้าลองตรวจเช็คแผงดูลองเอามิเตอร์วัดแรงดันแผงโซลาร์เซลล์ดู ต้องไม่เกิน50โวลต์นะครับ คือ ทางที่ดีไม่ควรเกิน45โวลต์ยิ่งดีนะ แรงดันโวลต์ลอยของแผงนะครับเพราะอาการเนี้ย ที่ตัวเก็บประจุมันระเบิดเนี่ย นะครับแรงดันแผงโซลาร์เซลล์มันเกิน50โวลต์นะครับ คือแรงดัน input อ่ะมันเกิน50โวลต์เลยทำให้ตัวเก็บประจุระเบิดเนาะ นะถ้าลูกค้าซ่อมแล้วเอาไปใช้กับแผงชุดเดิมเนี่ยที่มันมีแรงดันเกิน50โวลต์เนี่ย เอากลับไปนะครับมันก็จะตัวเก็บประจุก็จะระเบิดอีกตัวเครื่องก็จะมีปัญหาอีกนะครับ ก็ลองตรวจเช็คแผงโซลาร์เซลล์ให้ดีๆ แรงดันของแผงเกินหรือเปล่านะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ